สวัสดีครับผม Bank Tanakan คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนแนวมาดูมังคุดกันหน่อยนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามังคุดเนี่ยมันมีศัตรูพืชที่สำคัญอยู่สองตัว ก็คือหนึ่งหนอนหนอนมันจะกินใบอ่อนแบบนี้นะครับ สองเพลี้ยไฟเพลี้ยไฟมันจะเข้าระบาดตอนที่มันเป็นดอกนะครับแล้วก็เป็นลูกเล็กๆสองตัวนี้แหละครับที่ว่าเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดของมังคุดคือผมทำคลิปนี้นะครับผมออกมาเตือนภัยเพื่อนๆนะครับว่าปีที่แล้วนะครับมังคุดของผม เป็นใบอ่อนแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วผมเนี่ยละเลยผมไม่ได้จัดการอะไรมันเลยนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทั้งแปลงของผมเนี่ยใบอ่อนออกมาแบบนี้นะครับไม่เหลือแม้แต่ใบเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าใบอ่อนปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นยังไงผมขอพูดก่อนนะครับเพื่อนๆมังคุดเนี่ยมันเป็นพืชที่ปีหนึ่งมันออกยอดมาได้แค่ยอดเดียวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องเข้าใจอันนี้ก่อนถ้าเกิดเราไม่ดูแลมันเนี่ยผมรับรองเลยใบหมดหนอนเนี่ยมันระบาดรุนแรงมากนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มังคุดของเราเนี่ยลูกสวยลูกใหญ่ลูกดก เพื่อนๆก็ต้องเริ่มจัดการตั้งแต่ตอนที่ว่ามันยังเป็นใบอ่อนนะครับเพราะใบอ่อนพวกนี้มันจะเป็นกำลังสำคัญมากเลยนะครับ ในการเลี้ยงลูกของเราในอนาคตนะครับพอหลังจากใบอ่อนพวกนี้ได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็จะออกดอกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับหนอนที่ว่ามันระบาดหนักเนี่ยมันเป็นแบบไหนไปตามผมไปกันเลยครับผมนี่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่คือร่องรอยเมื่อปีที่แล้วนะครับ ประมาทครับละเลยไม่ได้จัดการมันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมอันนี้คือเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้คือเมื่อปีนี้ ปีนี้ยังดีหน่อยนะครับที่ว่ายังเห็นทันอยู่หนอนเนี่ยมันระบาดรุนแรงมากนะครับเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนๆเริ่มดูแลตั้งแต่ตอนที่ว่ามันยังเป็นใบอ่อนนะครับสำคัญมากนะครับใบอ่อนมังคุด ปีหนึ่งมันออกได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ขี้หนอน เหมือนเมล็ดปุ๋ยเลยครับผมนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่แหละศัตรูตัวร้ายของมังคุดของเราเลยนะครับผม สารเคมีที่ใช้นะครับก็เป็นอีมาเมกตินแลมดาไซเปอร์เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับพ่นแค่ครั้งเดียวก็เกลี้ยงไปแล้วนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้สาระดีๆในการทำทุเรียนทำมังคุดฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ